ข้อ 36 นะคะ ถ้าต้องการออกแบบกล่องใส่ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาว ความกว้าง และความสูงเป็นจำนวนเต็ม โดยให้พื้นที่หน้า A และ B เป็น 1,320 และ 1,386 ตารางหน่วยตามลำดับ แล้วพื้นที่หน้า C ที่น้อยที่สุด มีค่ากี่ตารางหน่วย กไก่ 210 ขไข่ 420 คควาย 630 งองู 840 ข้อนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราก็ทำการวาดรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากตามที่โจทย์กำหนดเลย สี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะเป็น3มิติ แบบนี้นะคะ เขาบอกว่ามีอยู่3ด้านให้ A B C เป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น 1,320 กับ 1,386 ก็คือเราจะกำหนดให้ด้านนี้เป็น x หน่วย เป็นความยาวด้านนะคะ ด้านนี้เป็น y หน่วย แล้วความยาวด้านนี้เป็น z หน่วยนะคะ จะเห็นว่าพื้นที่ของ A เนี่ยจะเกิดจาก x คูณกับ z ถูกไหมคะ เพราะว่า z คือตั้งตรงนี้ก็คือตรงนี้เท่ากันนะคะ ก็จะเกิดจาก x คูณกับ z จะมีค่าเท่ากับ 1,320 ตารางหน่วยนะคะ ส่วน b เนี่ยจะเกิดจาก y คูณกับ z ถูกไหมคะ จะมีค่าเท่ากับ 1,386 ตารางหน่วย ส่วน c เนี่ยจะมีค่าที่เกิดจากอันนี้ y ตรงนี้ก็ขึ้นมา y x ก็ขึ้นมา x เพราะฉะนั้น c จะเกิดจาก x คูณกับ y นะคะ แล้วก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ แต่ค่า c นี้จะต้องมีค่าน้อยที่สุดนะคะ จะเห็นว่า c เนี่ยซึ่งประกอบจาก x กับ y เนี่ยจะต้องเป็นค่าที่น้อยที่สุด ดังนั้นค่าที่มากที่สุด ค่าที่มากสุดๆเลยเนี่ยจะต้องเป็นค่า z ถูกไหมคะ เพื่อให้ x กับ y เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยจะต้องมีค่าน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นการที่ x จะน้อยได้เนี่ย z ก็จะต้องมากถูกไหมคะ จึงจะคูณกันได้เท่านี้ การที่ y จะน้อยได้ z ก็จะต้องมากจึงจะคูณได้เท่านี้ ดังนั้นเราจึงได้ point มาแล้วว่าค่า z เนี่ยจะต้องเป็นค่าที่มากที่สุดนะคะ มากที่สุดที่จะเป็นไปได้ที่จะทำให้คูณกับ x แล้วได้เท่านี้ คูณกับ y แล้วได้เท่านี้นะคะ ก็คือทีนี้เราก็มาทำการแยกตัวประกอบนะคะของ 1,320 ก่อน เอา2นะคะ หารได้6 12ทด1 2 3 3 0หารด้วย2อีกได้เป็น1 2ทด1เป็น13 2 6 12 13 2 50นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น5นะคะ5 35 5 35เอา3หารได้เป็น11แบบนี้ ดังนั้น 1320 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ2คูณ2คูณ2คูณ5คูณ3คูณ11นะคะ ต่อมา 1386 นะคะ ก็เอา2หารได้เป็น2 6 12 13 2 9 18 2 3 6 3 2 6 3 3 9 3 1 3 7 3 21 22 23ทด2เป็น21 7 3 21นะคะ31 1386ก็จะเท่ากับ2คูณ3คูณ7คูณ3คูณ11นะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่แต่ว่าเราจะต้องหาตัวที่มันคูณกัน2ตัวเท่านั้นใช่ไหมคะ เพราะว่า2ด้านนี้พื้นที่นี้เนี่ยเกิดจาก2ด้านเท่านั้นมาคูณกัน ซึ่งด้านหนึ่งเนี่ยจะต้องเท่ากัน2ตัวนี้เนี่ยจะต้องมี z เหมือนกัน แล้วก็ z จะต้องมากที่สุด ดังนั้นเราก็หาทุกตัวที่เหมือนกันเนี่ยเอามาคูณกันแล้วจะได้เป็น z เพราะว่าจะถือว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดแล้วนะคะ ตัวที่เหมือนกันก็มี 11 ใช่ไหมคะ มี 3 1 คู่แล้ว แล้วก็มี 2 จะเห็นว่านอกนั้นที่เหลือเนี่ย ข้างบนเหลือ 2 2 5 ข้างล่างเหลือ 3 7 ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันแล้ว ก็เข้าคู่กันไม่ได้แล้ว ดังนั้น ค่า z ที่เป็นไปได้นะคะ ก็คือ เอาตัวที่เหมือนกันทุกตัวมาคูณกันเลย ก็คือเป็น2คูณ3คูณ11 ได้เป็น 66 นะคะ ดังนั้น z ของเราจะต้องเป็น 66 จึงจะทำให้ x กับ y เนี่ยจะมีค่า น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเอา 1320 ก็จะเกิดจาก 66 คูณกับ2คูณ2คูณ5เป็น4คูณ5ได้20นะคะ อันนี้ 1386 ก็ได้เป็น 66 คูณกับ 21 นะคะ ซึ่ง 66 เนี่ยเป็นค่าที่มากที่สุดของ z ที่จะเป็นไปได้แล้ว ดังนั้น 20 ก็จะเป็นค่า x นะคะ คือ 20 21 ก็คือค่า y นั่นเอง นะคะ ได้อย่างนี้แล้ว เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามพื้นที่หน้า C ที่น้อยที่สุด อันนี้เนี่ยเป็นคำ keyword นะคะ พื้นที่หน้า C ที่น้อยที่สุด มีค่ากี่ตารางหน่วย ก็คือเอาค่าของ x กับ y มาคูณกันใช่ไหมคะ จะได้ค่า c ซึ่ง x กับ y ที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ก็คือ x เป็น 20 y เป็น 21 นั่นเองนะคะ คูณกันแล้วก็ได้เป็น 420 ตารางหน่วยนะคะ ดังนั้นก็ข้อนี้ตอบขอไข่นะคะ 420 ตารางหน่วยค่ะ จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยไม่ยากเลยนะคะ เป็นเรื่องของเชานิดเดียวเอง ซึ่งเริ่มแรกเนี่ยเราก็ทำให้เห็นภาพนิดนึงด้วยการวาดภาพรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราก็จะเห็นว่าพื้นที่แต่ละหน้าเนี่ยเกิดจากด้านไหนมาคูณกันบ้าง แล้วจากการที่โจทย์บอกว่าต้องการด้าน C น้อยที่สุด ดังนั้น x กับ y ที่จะมาคูณกันแล้วได้เป็นพื้นที่หน้า C เนี่ยก็จะต้องน้อยที่สุดเช่นกัน ซึ่งเราก็จะพิจารณาต่อไปได้อีกว่าการที่ x กับ y จะน้อยที่สุด ค่าที่คูณกับ x ก็จะต้องเป็นค่ามากที่สุด ค่าที่คูณกับ y ก็จะต้องเป็นค่ามากที่สุด นะคะ เท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าค่าที่คูณ 2 ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องหาค่า z ให้ได้มากที่สุด โดยการแยกตัวประกอบของ 1320 กับ 1386 แล้วดูว่ามีตัวไหนซ้ำกันบ้างที่จะสามารถเป็น z ได้นะคะ แล้วก็เอาทุกตัวมาคูณกันเลย ก็จะได้เป็นค่า z ที่มากที่สุดแล้วที่จะเป็นไปได้ แล้วส่วนตัวที่เหลือที่ไม่เหมือนกันก็เอามาคูณกันเป็น x กับ y ที่น้อยที่สุดแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วเมื่อเอา x กับ y มาคูณกัน ก็จะได้เป็นพื้นที่หน้า c ที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้นั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบ 420 นะคะ ถ้าคิดเลขไม่ผิดแล้วก็ คูณเลขดีๆนะคะ พิจารณาไปดีๆ ข้อนี้ก็จะสามารถทำได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ข้อนี้ก็ตอบช้อยส์ข้อขอไข่ค่ะ